สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดตำนานกะลาแกะพระราหู กับการใช้พระราหูเพื่อที่จะเรียกคนรักกลับคืนมา กับพี่เปียกปากน้ำนักเลงพระ ที่กล้าใช้คำว่านักเลงพระนะครับไม่ใช่เซียนพระ พี่พี่เปียก
ใช่
ทำไมพี่เปียกถึงบอกว่าตัวเองเป็นนักเลงพระ
เอาผมผมเป็นคนชอบไง
อ่า
นักเลงพระเนี่ยเขาเรียกฝักใฝ่ นะสะสม มีพระเยอะ
ครับ
แล้วก็รู้ทุกเรื่อง
ครับ
เกี่ยวกับในแวดวงของพระเครื่อง
ครับ
แต่พวกที่ซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายเขาเรียกเซียนพระ
พี่ไม่
แต่ผมเนี่ยซื้อแล้วบางองค์ไม่ขายก็มี
ครับ
เก็บเอาไว้เลยก็มีเยอะแยะไป
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้าพระผมเนี่ยสองหลังเนี่ยตึกสองห้องเนี่ยเต็มไปหมด
ตึกสอง ใส่พระเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยเข้าไปแล้วคุณจะปวดหัวโอ้ทำไมพระเยอะอย่างนี้
ครับเก็บเก็บมาตั้งแต่ปีไหนครับพี่เปียก
ก็เอามาเก็บเอาเก็บจริงจังเลยคือปีสามห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ตอนนั้นพี่เปียกเป็นอะไร
ตอนนั้น
เป็นผู้อำนวยการหนังสือ
ตอนผู้อำนวยการนิตยสารนักเลงพระ
นักเลงพระเลย
ครับนักเลงพระ
ในช่วงนั้นนิตยสารพระเครื่องบูมสุดๆนะครับ
ครับตัวโอช่วงนั้นบูมสุดนาหนังสือนี่บูมสุดเลย
เรียกว่าคำกล่าวบูชาพระนะโมถึงมีมือมีหมด
มีหมดเลยมีนะโมพุทโธพุทโธนี่กับแผ่สีทอง
นะโมพุทโธ ครับ
คนเก่า
พี่แพรยังอยู่ไหม
อยู่เมื่อก่อนตอนนี้ถือศีลละไปอยู่รู้สึกจะไปมีที่อยู่ที่เชียงใหม่
เดี๋ยวเราจะตามไปเยี่ยมกัน
รู้สึกจะปลูกเป็นอาสมหรืออะไรสักอย่างอยู่ที่นั่นเป็นรู้สึกจะเป็น สำนักสงฆ์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับผม
อันนี้คุยถึงเรื่องราหู
ครับผม
กะลาแกะ ท่านอาจจะบอกไอ้กะลาแกะตาเนี่ยตาเดียวนี่เดี๋ยวให้ท่านดูตาเดียวเนี่ย
ครับผม
อันนี้คือรูให้อาหารนะ มะพร้าวทุกอย่างต้องมีรูตัวนี้
ครับ
รูอาหารส่วนนี้คือตา
ครับผม
ตา
ครับ
นี่คือตาเดียวอันนี้
ครับ
แต่ถ้าสองตาก็อยู่ข้างนี้อันอยู่ข้างนี้อันหนึ่ง
ให้ให้ดู
ถ้ากะลาทั่วไป
ถ้ากะลาแกะตาเดียวมีเส้นสาแหลกแค่สองเส้นก็คือซ้ายกับขวา
กะลาทั่วไป ซ้ายกับขวาเนี่ยซ้ายกับขวา
เส้นสาแหลกคือเส้นแบ่งแบ่งช่องต่างๆอ่า
แบ่งช่องแบ่งช่อง แบ่งช่อง
ครับผม
แบ่งช่องซ้ายกับขวาเนี่ย
อ่ามีมีแค่แบ่งช่องเฉยๆนะครับ
นี่แบ่งช่องซ้ายกับขวา
แต่ถ้า มันมีคนทำนะครับทำเก๊ออกมา
มีมีมีทำแก้มี
ทำเก๊มี
ถ้าพระจันทร์ไงกะลาที่ไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรมหาอุด
มหาอุด
มหาอุดนี่คือไม่มีเลยไม่มีทั้งรูไม่มีทั้งตา
อ่าอันนี้มี
เขาเรียกมหาอุดมีมีเก๊มีเก๊
กะลามหาอุดที่เป็นมหาอุดนะครับไม่มีเส้นสาแหลกนะครับไม่มีเส้นแบ่งช่อง
ไม่มีไม่มีไม่มีผมมี
มีมี
อยู่บ้านอยู่บ้านเอาไว้ที่บ้านลูกหนึ่ง
อยู่อยู่บ้าน ครับผม
อันเนี้ยแกะ
ใครฝีมือใคร
เป็นละอ๋ออันนั้น อันนั้นไม่ได้แกะเป็นทั้งลูกเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นของใคร
อันนี้อันนี้เป็นคนเก่าผมเจอซื้อมา
ใบละ ไม่กี่ตังค์
ไม่รู้ว่าอ๋อก็ซื้อเป็นหมื่นล่ะ
เป็นหมื่นหรือใบนี้
ซื้อเป็นหมื่นนี่เป็นเมืองบางลาเก่านี่ซื้อเป็นหมื่นแล้วก็อันนี้ถ้าจะให้
อ่า
คนในครอบครัวอยู่บ้านเนี่ยเขาให้เขียนดวงของคนเนี่ย แล้วก็ใส่กระดาษแล้วก็แปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ท่องทุกคืน
ว่า
คาถาเอจักขุนาลิเกลา จันทรประภาในกลางคืน
เอจะขุ
เนเนลิเกลา
เนลิเกลา
ยาวจันทรประภาราหูคาหาสันตะรัตนสัมปันโนมณีโชติละโสยถาสถายาวเดี๋ยวผมต้องส่งให้เราจะได้แล้วก็ถ้าเป็นกลางคืนก็ท่องเอจักขุเนี่ยสุริยะประภา
ครับผม อ่า
กลางวัน
กลางวัน
อันนี้กลางวันเอจักขุนาลิเกลา
เขียนชื่อแล้วก็วางคนที่เราไม่ไม่ให้ไปไหน
ไม่ให้ไปไหนอยู่ใต้นี้
ใต้นี้
เฉพาะกะลาแต่นี้แพงลูกต้องหลับเป็นหมื่นๆ
ครับผม
ก็มีกะลาตาเดียว
แล้วกาลากาลานั้นอะไร
อันนี้ กะลานี้ของ
กาลานี้กาลานี้ก่อน
กะลาตานี้เป็นนาคผมซื้อมาเขาแกะเป็นพญานาค
อ่า เป็นพญานาค
พญานาคแต่ว่ามีตาเดียวผมเจอผมก็เลยซื้อมา
ครับ
ผมชอบก็ซื้อมา
อันนี้กี่ตังค์ตอนซื้อมาไม่กี่ตังค์เหรอ
อันนี้ซื้อมารู้สึกจะเจ็ดพันถ้าจำไม่ผิด
เจ็ดพัน
ครับซื้อมาเป็นพญานาคผมเห็นสวยผมซื้อมา
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยนะ
อ่า
ก็เอามาไว้
ถ้าในวงการพระกะลาเนี่ยของใครเจ๋งสุด
หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง
เจ๋งตรงไหนพี่เปียก
ก็เขาบอกว่าคนหายก็เรียกให้กลับได้เนี่ยและป้องกันอะไรการกระทำย่ำยีดวงตกหนุนดวงเขาเรียกหนุนดวง
ครับ
หนุนดวงได้แล้วก็มีครูบานันตา
ครับผม
ครูบานันตานี่อยู่ลำปาง
ครับผม
แล้วก็มาหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณอันนี้หมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นนึงเลยเหรอ
นี่หมื่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนี่ย
ครับผม
มีรูปหลวงพ่อคูณด้วยอันนี้หมื่นหนึ่งเป็นกะลาเขาเรียกกะลาเผือกเนี่ย
ครับผม ครับ กะลาเผือก
กะลาเผือกเนี่ยแต่ถ้าสำหรับจะเราคุยตอนนี้คุยในรายการเนี่ยคือกะลานี้กะลานี้ทำจากกะลาบดสมัยก่อนเขาจะมีกะลาเนี่ยเอาไปบด
ครับ
กะลาเดียวเนี่ยไปบด
เอาทำจากกะลาตาเดียวหรือเศษกะลาตาเดียวที่เขาแกะเอาไปบด
มาไปบดเอาไปบด
ครับผม
แล้วก็เอามาปั๊มเป็นลูกราหูอันนี้จันทรประภา
ครับ ครับผม
แล้วก็กะลาเนี่ยแขวนไว้หนุนดวงตัวเอง
ครับผม
คนที่ดวงไม่ดีคนดวงตกดวงถูกใครทำอะไรไม่ได้แขวนราหู
ครับ
ท่านก็จะบรรเทาเบาบางยับยั้งเพราะว่าท่านเองเป็นเทพอยู่วิมานชั้นที่ยี่สิบเอ็ดวิมานสีเทา
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วราหูอมจันทร์เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือเรื่องโชคลาภบางคนบอกราหูเข้าอู้ราหูเข้านี่ละโชคดีเลยแต่ว่าคนไทยในศาสตร์ของหมอดูบอกราหูเป็นผู้ทำลาย
ครับ อ่า
จริงๆแล้วราหูเนี่ยขอดีๆประทานแก้วแหวนเงินทองหวยก็ถูกคนเช่าผมไปนี่ถูกหวยผมเล่าให้ฟังว่าอย่างเนี้ยมีคนขายกาแฟคนหนึ่งไม่ได้ขายเดิมไม่ขายกาแฟทำงานเป็นรปภ
ครับ
เมียหนี ก็มาหาผมตอนนั้นผมทำรายการวิทยุศูนย์หนึ่งดอนเมือง อาจารย์ ผมอยากได้ราหูอมจันทร์ของอาจารย์ที่ขายตอนนั้นน่ะ ถามว่าทำไมอ่ะ เอาที่บินก็ได้
เอาที่ไม่สวยก็ได้
ผมไม่มีตังค์
อ่า
ผมอยากขออาจารย์มันบอกตรงนี้เลยตอนนั้นคนนั่งเต็มเลยนะแล้วแต่พอคนลุกไปเขาก็บอกผมผมบอกเอาไปทำไมอ่ะ เมียผมเนี่ย มันหนี ไม่รู้ไปไหนเขาบอก
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าขออยากได้ราหูผมเพราะเห็นผมคุยในรายการเขาก็มาขอผมก็ให้เขาไป
ครับ
แล้วผมเขาบอกถามว่าแล้วท่องคาถายาวท่องได้ไหมผมความจำสั้น ผมก็บอกงั้นเอาหัวใจไปยัตสานุสรเนนาปิ
ยะสานุเสสะละ
สนุสรเนนาปิ
ยะสานุสะ
ยัตสายัตสายัตสา
ยอยักษ์แมงกาสอเสือนะครับ
ยัตสานุสะ ละเนนาปิ
ครับผม
ผมบอกท่องสิบสองจบ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเผื่อจะบูชาวันพุธหรือวันพฤหัสกลางคืน เอากลางคืนเลย
ครับ
กาแฟดำ เขาก็บอกเขาไปนั่งอยู่ตรงมินบุรีเขาออกจากผมไปแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้ว่าจนทั้งมืดเขาไม่มีที่นอนเขาไปอยู่ที่ศาลาพักรถอ่ะศาลาพักคนโดยสารอ่ะ นั่งอยู่ จนกระทั่งสว่างไม่นอนเลยทั้งคืน นั่งหลับว่างั้นเถอะนั่งหลับตรงนั้นอ่ะเสร็จเรียบร้อย ก็มีคนหนึ่งออกมาไปทำงานรื้อลอตเตอรี่มาเสร็จแล้วขยำขยำแล้วก็ทิ้ง ก็ทิ้ง พอขยำขยำทิ้งเสร็จ เขาก็ไปเก็บมาแล้วก็มาขี้ ผลปรากฏถูก รางวัลที่สี่
อ่ะ
หวยที่เขาทิ้งเนี่ยถูกรางวัลที่สี่หลังจากได้ราหูไปเนี่ย
อ่า
เช้ามาเขาก็ไปขึ้นเงิน พอพอสายผมตื่นเที่ยงเนี่ยเปิดร้านเที่ยงเขาก็มานั่งรอ ซื้อกาแฟซื้อกล้วยหอมซื้ออะไรขนมปังมาฝากผมผมว่าเอ้าเมื่อวานไหนบอกไม่มีตังค์อาจารย์เชื่อไหมผมถูกหวยถูกยังไงหวยออกไปแล้ว คนมันเอาหวยมาทิ้งหน้าผมผมหน้าผมนอนอยู่ตรงมินบุรี
อ่า
นั่งอยู่ที่ศาลามันเอามาทิ้งถังขยะผมก็ไปเก็บเอามาดูพอไปตรวจเป็นถูกรางวัลที่สี่
อ่า อ่า
ใบหนึ่ง ผมก็เลยมีตังค์เนี่ยซื้อของมาให้อาจารย์เขาก็ดีใจใหญ่เลยเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำอะไรดีเขาก็นึกกับผมเนี่ยต้องเป็นหมอดูละ
อ่า
จะทำอะไรดีผมก็ถามว่าคุณทำอะไรได้มั่งอ่ะเขาบอกเขาทำอะไรไม่เป็นหรอกเขาบอกว่าขายกาแฟสิวะขายง่ายจะตาย
ครับ อ่า
คือผมเนี่ยเด็กๆเนี่ยที่บ้านขายกาแฟ
พี่เปียกไงนะ
เออบ้านขายกาแฟ
ตรงไหน
อยู่นู่นบางน้ำผึ้งนู่น
บางน้ำผึ้ง
สมุทรปราการนู่น
ครับผม
เสร็จแล้วก็ผมก็บอกเขาว่าทำยังไงยังไงมาเสร็จเขาก็ มีตังค์ ไปซื้อรถเข็นน่ะรถเข็นเก่าๆมาซื้อหม้อซื้ออะไรอะไรมาเสร็จก็เริ่มขายกาแฟ ขายมินบุรีขายทั้งวันเขาเป็นคนอีสานเนี่ย
อ่า
ขายทั้งวันทั้งคืน ขายทั้งวันทั้งคืนไม่หยุด แล้วก็นอนไหนนอนที่ปั๊ม
ครับ
อาบน้ำก็ที่ปั๊ม
ครับ
มีปั๊มเป็นเพื่อน
ครับ
หลังจากนั้นมาเขาก็มีตังค์
อ่า
แล้วตอนนี้กลับไปศรีสะเกษแล้ว หลายปีแล้วไม่เจอกันไม่รู้ว่าตอนนี้
ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับมาแสดงตัวหน่อยครับว่า
รวย ตอนนี้ไม่รู้ว่ารวยหรือว่าจนตอนนี้
ถูกหวยที่เขาเก็บทิ้ง
ทิ้งแล้วก็ เข็นไอ้ถีบสำล้อขายกาแฟ
ครับ
รวย พักหนึ่งบอกจานผมมีตังค์แล้วเขาบอกงี้เลยนะจานผมมีตังค์แล้วถามนอนนะนอนที่ปั๊ม
ครับ ครับ
มีพวกปั๊มน่ะชงกาแฟให้ปั๊มกินมั่งอะไรมั่งเด็กปั๊มอ่ะเป็นเพื่อนปั๊มแล้วก็นอนที่นั่นเลย
ครับ
เช้ามาก็ขายต่อ
ครับ
เนี่ยซื้อของที่ตลาดแล้วก็ขายเลย
ครับ
นี่แล้วตอนนี้ถามว่าขายเท่าไหร่ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทแล้วผมจะให้คาถาไปแต่ท่านตั้งใจว่าจะไปทะเรียกคนรักกลับ ให้คนกลับมาที่เคยส่งไอ้เฟซบุ๊กมาถามผมไอ้ตรงในไลน์มาถามเนี่ย ท่านไปซื้อใบพลูที่ตลาด
ครับผม
สามใบ ห้าใบเจ็ดใบ เอามาแล้วเขียนชื่อเขาเขียนชื่อเขียนวันเดือนปีเกิดเสร็จเอาเอา พันไว้ที่ราหูเอามาพับเอามาวางปั๊บแล้วก็ใบพลูพับผมไม่มีใบพลูซะก็เลยไม่ได้พับให้ดูพับเป็น
อ่ะ
เป็นเลขสี่เหลี่ยมละ
พับให้ให้ห่อนี่ได้เป็นสี่เหลี่ยม
ให้ห่อนี่ได้แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะหมู่ก็ได้หน้าพระบูชาก็ได้วางไว้
ครับ
แล้วก็คืนก็ท่องคาถา
ครับ
ราหูบทยาวเลยนะถ้าจะเรียกคนกลับต้องใช้บทยาว
ครับ
ใช้ยัตสานุสรเนนาปิไม่ได้
อันนั้นใช้เรียกลาบ
เอจักขุนาลิเกลาจันทรปภาเลย
ครับ
นี่ใช้คาถาบทยาว
ครับ
มีทั้งสองบททั้ง ลาหูลมพระอาทิตย์แล้วก็ลาหูอมจันทร์
ครับ
เดี๋ยวจะให้ไป
สำหรับคนที่เช่านะครับ
ในในไลน์สำหรับคนที่จะเอาไปเพื่อเรียกคนกลับ
ครับ
เรียกคนรักกลับหรืออะไรแล้วจะทำมาค้าขาย แขวนราหูก็ดีเพราะเป็นมงคล ทำมาค้าขายก็บอกเขาเพราะเขาเป็นเทพแห่งช่วยเหลือเนี่ย
เอ้ยพี่
เดินทางไปไหนปลอดภัย
พี่เพียกทำไมทำไมทำไมพี่สามารถใช้เรียกคนกลับมาได้
ก็มันเป็นคาถาที่หมอดูเนี่ย พวกหมอดูพวกไอ้หมอเสน่ห์เนี่ยใช้คาถาบทนี้แหละแต่มันไม่บอกใครไง มันก็เรียกตังค์ ค่าครู นะ ร้อยสิบสองบาท ค่าซื้อนู่นซื้อนี่อะไรก็หมื่นหนึ่ง
อ่า
ห้าพันเสร็จแล้วก็ไม่รู้กลับจริงไหม มันต้องใช้สมาธิด้วยเอาที่ท่านอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย สวดมนต์สักหน่อย แล้วก็ทำใจให้สบายแล้วก็เริ่มท่อง
ครับ
เริ่มท่องนี่นะฮะก็ห้าร้อยห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทเอาว่างั้นแหละ
แล้วจะให้คาถาไปด้วย
คาถาต้องมีดิเดี๋ยวจะพิมพ์บทยาวเลยแล้วใส่ไปในซองให้ท่านไป
ครับ
นะคาถาที่จะทำให้คนกลับแต่ถ้าไม่ต้องทำให้คนกลับ ท่องทุกวันเพื่อเป็นเสน่ห์เพื่อเป็นการค้าขายไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยัตสานุสะละเนนาปิก็เดี๋ยวจะให้ไปด้วยในในในซองพลาสติกเนี่ยใส่ไปครับผมครับนี่ก็ถึงว่าเรื่องราวของราหู
ครับผม พี่เบียร์พี่เบียร์เขาทดสอบทดสอบเหรอสามารถเรียกคนกลับได้
ก็ มี หลายคน เขามาหาผมแล้วเขาถามผมก็บอกเขาผมเรียนรู้จากหมอเสน่ห์
อ่า
ไอ้เรื่องทำให้คนกลับเนี่ย
ครับ
ผมเรียนรู้จากหมอเสน่ห์ ผมถามว่าหมอ เขาเริ่มสนิทกับผมไงเขาก็ถามว่าจะดูพระยังไงผมก็บอกว่ามาได้ดูให้แล้วใช้คาถาอะไรบ้างอ่ะ <coughs> เขาก็บอกว่าคาถาใช้บทนั้นบทนี้บทนั้นบทนี้ผมบอกว่าแล้วบทนี้ใช้ไหมบทนี้สำคัญเขาบอก บทราหูเนี่ยสำคัญ เพราะราหูเป็นเทพ แล้วเขาไหว้ตอนไหนไหว้ตอนวันพุธเขาเริ่มทำวันพุธ
ครับ
กลางคืนเขาก็ท่องคาถากลางคืนแล้วก็ใส่ชื่อเวลาเขาท่องปั๊บเขาก็ใช้ชื่อ
เรียกชื่อเลย
เรียกชื่อคนนั้นเลย
ครับ
ให้กลับมาเท่านั้นเองแล้วก็จะเป็นมงคลด้วยเพราะนั้นถึงบอกว่าท่านดูรายการอย่างเนี้ย ท่านได้ประโยชน์ ไม่คิดว่าจะขายท่านอย่างเดียว
ครับ
นะแล้วท่านจะไปหาที่ไหนเออบวิจารณ์ใช้ด้วยแล้วถ้าหากว่าไม่ให้ท่านบูชาท่านจะไปเช่าที่ไหน
จะบอกวิธีการใช้ด้วย
ท่านจับพลัดจับผลูไปเช่าท่านก็ถูกหลอกอีก
ครับ
เสียตังค์อีกแถมท่านไม่ได้คาถาอาคมท่านไปจ้างเขาทำเสน่ห์ยาแฝด ตังก็เสียตัวก็เจ็บนี่ตังก็เสียตัวก็เจ็บเพราะบางคนหมอบางคนเนี่ยมันทะลึ่ง
ครับ ลามก
ลามกด้วยเพราะฉะนั้นท่านจะหาหมอดีๆ
ครับ
ไม่มีจึงบอกผ่านรายการนี้ว่าราหูอมจันทร์
ใช้กับใบพลูสามใบห้าใบเจ็ดใบ
ใช้กับสามใบห้าใบเจ็ดใบแล้วแต่ว่าเราจะเอาเข้มข้นขนาดไหน
เจ็ดใบดีสุดเหรอ
ก็ ถือว่าสูงสุดไงสามห้าเจ็ดเก้า
พี่เปียกเดี๋ยวผมขอไปด้วย ผมจะไปใช้กับใบพลูร่วมใจ
ลองดูที่ลองดูที่เอาลองดูที่
เพราะผมจะใช้กับใบพลูร่วมใจใบพลูร่วมใจก็คือ
ลองดูที่
ก้านตรงกัน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นเขาเรียกร่วมใจ
ก้านก้านใบตรงกันใบพลูร่วมใจ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ
เพื่อที่จะเรียกให้เร็วขึ้น
ใช่ใช่ใช่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้
พี่พี่เปียกกะลารุ่นนี้พี่สร้างยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็มันมีลาหูเนี่ยผมซื้อลาหูไอ้กะลามา แล้วก็ขายไปตอนนั้นขายรู้สึกจะเป็นคนจีนมั้ง
ครับ
ขายไปห้าหมื่น
ครับ
อันเล็กๆนะห้าหมื่นเสร็จแล้วก็มีผง คนก็ทำประคำกันเยอะไง สมัยก่อนคนจะเห็นคนแขวนประคำแบบผมแขวนเนี่ย
ประคำกะลาตาเดียวกันเยอะ
กะลาตาเดียวเนี่ยมีเยอะแบบเนี้ยเดี๋ยวที่ผมแขวนเนี่ย
อันนี้เขาใช้ตาลาตาเดียวจริงๆทำนะครับเขามีจริยธรรมเหมือนกัน
ตาตาเดียวทำ เสร็จแล้วก็มีฝุ่นมีผงเยอะเขาถามอาจารย์เอาไหมเอาเอาเสร็จผมก็นึกเอ๊ะทำอะไรดีวะวัดศีรษะทองเนี่ยเขาจะปลุกเสกผมก็เลยไปจ้างเขาบอกงั้นทำราหูดีกว่าเขาแกะราหูเป็นเหรียญเท่ากับเหรียญห้าเหรียญสิบบาทปัจจุบันนี้
ครับ
แล้วก็ไปเสกที่วัดศีรษะทอง แล้วก็ไปเสกที่หลวงพ่อพุธเนี่ยวัดกลางบางพระด้วยเจ้าแห่งราหูเหมือนกันหลวงพ่อสมหวังนั่นแหละเสกและผมก็มาให้บูชามีประสบการณ์มากมายครับพระที่ผมสร้างเพราะว่าคนนั้นส่วนใหญ่เอาไปใช้จริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์มากมาย
ครับ
เป็นตำนานที่บอกเล่าขานกันต่อปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยนะ
ครับ พี่เปียกผมหัวหมอ
อ่า
ผมเอาคาถาพี่ไปแล้วใช้กะลาแกะคนอื่นได้ไหม
ฮะ ใช่เลยนะ
กะลาคนอื่นได้ไหม
ได้กะลาใครก็ได้แต่คุณมีอยู่แล้วคุณก็ใช้คาถาผมนี่แหละ
แต่คุณต้องคือทางช่องเนี่ยนะครับ ไม่ได้คาถาไปนะครับ แต่มีคาถาในนี้เหรอ
คาถาในนี้ก็มีคาถาราหู
ใช้ใช้บทในคาถาในเล่มนี้เลย
ลายเล่มนี้เลย
ได้เลย
นี่เอจักขูนาริเกลาจุนมีไหมบ้านในนี้มีไหม น่าน่ามีนะเพราะผมลงราหูไว้ด้วยเนี่ย
อ่า
ผมลงราหูไว้ด้วย
ในหนังสือเล่มนี้นะครับ
มี
มีการบอกเรียกคาถาใช้พระราหู
แค่ราหูมีผมมีราหูอยู่ในนี้
ครับ
มีอยู่เพราะฉะนั้นมีคาถาอยู่ในนี้เรียบร้อย
ในในในหนังสือเล่มนี้มีคาถาไม่น้อย
ไม่น้อยไม่น้อยเว้นปูนคาดคอ
เว้นปูนคาดคอ
ว่าเว้นปูนคาดคอ
คาถาหลวงพ่อเดิมที่ใช้พิพิฆาตคนก็มีนะครับอยู่ในนี้
มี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 หมด
แต่แต่ไม่บอกเคล็ดการใช้
ไม่บอกเคล็ดการใช้เพราะว่ากลัว
กลัวไปใช้ในทางผิดๆเฮ้ย
ทางที่ผิดและ บาปกรรม
พี่เปียกขอยืมมีดหน่อย
มีดไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
ขายไปแล้วดิ
อ้าว
เออ
จะมาขอยืมใช้หน่อยว่าไปใช้ทางไม่ทางไม่ถูก
ขายไปแล้วขายไปแล้ว ก็มีคนเช่าผมไปเรื่อยแหละ
ครับ
ผมเช่ามาก็ขายต่อบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะนี่เพราะฉะนั้นจึงบอกให้ท่านซื้อ พระคู่บารมีหนังถีสือดีที่ท่านควรมี
ครับ
ไม่ได้อยากขายแต่อยากให้อ่าน
คือจริงๆ
ท่านอ่านแล้วท่านจะรู้ว่าคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสีย
มีมีคนบอกว่าทำไมผมไม่สัมภาษณ์ไว้ให้ละเอียดละเอียด
พันห้าร้อยห้าสิบ
คือให้เขาคนอื่นเขาได้ทำมาหากินบ้าง
เออเออใช่ใช่
ถ้าบอกหมดแล้วโหคนเขียนนี้ เขียนฟรี
ฟรีใช่ใช่
พอกว่าจะรวบรวมนี่พี่เปียกใช้เวลานานไหม
นานนาน
ครับ
ก็ ตอนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วอะสร้างสมประสบการณ์แล้วก็เอามาเขียนเป็นตำรานี้แต่คนอื่นเขียนผมไม่รู้ว่าเขาเขียนกันแบบไหนนะแต่ผมผมเขียนเนี่ยจากประสบการณ์ชีวิตจริงๆ
ครับ ครับ
ที่ผมใช้อยู่
อ่า ในในเรื่องพระแขวนพระคู่บารมีให้ถูกโฉลกนี้ พี่เปียกเป็นคนแรกที่เขียน
คนแรกที่เขียน
คนแรกที่
ลงในหนังสือพระ
ครับผม
ครับ
จากนั้นก็ลอกกันทุกสำนักนะครับ
ลอกกันทุกสำนักลอกผมไปหมดละ
อ่า
อาจารย์มุตยานเขาเป็นคนทำให้ผม
อ่า อาจารย์มุตยานชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สมัยนู้น นี่เขาเขียนว่าของเขาเนี่ยชื่ออาจารย์มุตยาน
ครับ
อยู่ปทุมเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ครับ
และคุณสมปองแดงกำพลเนี่ยเป็นคนเอามาให้ผม
ครับ
เท่านั้นเองแล้วผมก็ทำพอหลังจากนั้นมามีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีหลายอย่างเหมือนกัน
อันนี้อาจารย์มุตยานนี่เป็นคนต้นตำรับ
มุตยานเป็นคนต้นตำรับนะ
อ่า
น่าจะเป็นคนมอญเพราะอยู่ปทุม
อ่า แล้วอาจารย์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พี่เปียกเอามาลงในหนังสือก่อน
ดูในหนังสือผมนี่แหละนักเลงพระนี่แหละ
เป็นตอนตอนไป
แต่ผมเป็นตอนตอนเล่มไหนไม่รู้จำไม่ได้
ครับผม
จำไม่ได้ว่านักเลงพระนี่แหละผมลง
ครับผม
จำไม่ได้ว่าเล่ม
จากนั้นก็ลอกกันบานแต่ไทย
จากนั้นก็ลอกกันไปเพราะว่ามันมีนี่
ครับผม
นะนี่
อ่ะ
เรื่องราวอย่างนี้
พี่เปียกเครื่องรางที่ตั้งอยู่หน้านะด้านหน้านี่คืออะไรบ้างครับ อนุญาต
ก็มีราหูอมจันทร์
อ่า
นะราหูอมจันทร์แล้วก็อันนี้เป็นพญานาค ผมชอบแล้วเช่ามา
ครับผม ไม่ได้ปล่อยต่อนะอันนี้
ไม่ได้ปล่อยต่ออันนี้สุดท้ายของคลิป
อ่า
จะบอกครับนี่นี่คือสมุนไพรโบราณ
อ่า
ถามว่าอะไรอันนี้คือก้านบัว บัวที่เราไปซื้อฝักมากินเนี่ย ก็ตัดออกมาแล้วมันจะมีก้านไปตากแดดให้แห้ง
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งใบก็ใช้ได้ดิ
ได้ก็แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ใบไงใช้เนี่ย
เอ้ย ดอกใช้ได้ไหม
ใช้ก้านมัน ดอกดอกบัวได้ดิแก้นี่ไงหัวใจไง
ไม่ใช่ก้านดอกบัวที่บูชาพระไง
ก็นี่ก้านดอกบัวนี่ไง
เออ
ก้านดอกบัวก็ได้แต่ว่าเขาบอกว่า
เนี่ยบัวหลวงเบี้ยบัวหลวง
ไอเนี่ยดีที่สุด ฝักบัว
เพราะมันแก่แล้ว
แก่แล้วเนี่ยฝักบัวที่มันมีลูกแก่ๆเอามาเสร็จก็ดูด
อ่ะ ครับผม นี่นะครับ
แก้แล้วฮะไซนัส
เดี๋ยว แล้ว
นี่
เราแก้แก้
ไซนัสผมเป็นไซนัสเพิ่งเพิ่งเป็น
ได้ดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วไงไม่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 นั่นแล้วปกติแล้วมันก็จะไม่ค่อยดีไงแต่พอดูดได้นี่แล้ว
ครับผม
เพิ่งดูดมาได้สักสิบกว่าวันเนี่ย
ก็จุด จุดไฟดูดเหมือนบุหรี่นะครับ
ก็นี่ไงจุดให้ดูกันเลย
ครับผม
ดูดให้ดู
อันนี้เป็นก้านบัวนะครับเป็นฝักของ
ก้านบัวเราเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่
ก้านของฝักบัวนะครับจะดีที่สุดเพราะอายุกำลังดี
ก้านฝักบัว
พี่พี่เปียกโกสูบแล้วก็มีแค่กลิ่นก้าน
ก็กินก้านบัวนี่แหละ
ครับผม
ก็ รวมมันตุบุรีนี่แหละมันก็เข้าไป
นี่บรรเทาอาการวายไซนัส
ไซนัส
บรรเทาเพราะคนโบราณใช้กันมานาน
ผมก็ได้ต่อจากคนโบราณเขาบอกเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องไปกินยาหรอกนี่แหละก้านบัวนี่แหละหายเลย
เอาไปตากแดด
อืม
จุดไฟสูบทุกวัน
ตากแดดให้แห้งสนิท
ค่ะ ครับ
แล้วก็ดูดทุกวัน
วันละกี่มวน
บางวันผมสูบสามมวน
อ่า
บางวันก็มวนหนึ่ง
สูบให้ออกจมูกนะครับ
อืม
เหมือนสูบบุหรี่ให้ออกจมูก
ใช่ใช่ใช่
พี่เปียกหลังจากที่ผมทำคลิปแล้วพี่พี่เปียกสูบมาอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
นี่นะครับภูมิปัญญาไทยโบราณนะครับ ไม่ต้องเสียสักบาท
เพราะฉะนั้น ท่านดูตรงนี้ท่านได้ประโยชน์ด้วย
ครับผม คือคือทางรายการนะครับใครอย่าไปมือบอลนะครับไปฟ้อง ไปฟ้อง YouTube ว่าผมไม่เหมาะสมนะครับขอร้องเถอะมันเป็นภูมิปัญญาไทย
อันนี้ของคนไทยจริงๆก็บอกเล่ากันมา
อ่า นี่นะครับ
มันหล่อนี่มาต่อกันเนี่ย
ครับผม
อืม
นี่นี่นี่อย่างนี้นะครับ พี่เปียกตอนนี้ดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
ก็ กินฟ้าทะลายโจร
อ่า
กินกระชาย
อ่า
กินน้ำขิง
ครับ
แล้วก็ดูด
นี่นะครับเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองในยามอายุเท่าไหร่แล้วพี่เปียก
เจ็ดสิบสี่
อ่าบอกกับท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่าเราคุยกันระยะห่างเท่าไหร่นะครับเพื่อความสบาย
เจ็ดสิบสี่ไกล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 
<laughs> คือคือถ้าคุยแบบปิดปากแล้วผมคุยไม่สนิทใจนะครับ
ก็ผมไงก็คุยไม่สนุก
อ่า
จริงๆแล้วผมเตรียมแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ย
อ่า
แต่มันคุยไม่พอใส่แล้วคุยไม่ออกเสียงไม่ออก
เลยนั่งห่างไกลตะโกนกันดีกว่า
ตะโกนดีกว่ามันดี
ถ้าเหตุการณ์ปกตินั่งคุยอย่างนี้นะผมโดนด่าไปนานแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> นี่นะครับคุยกับพี่เปียกนะครับพี่เปียก ออกอากาศทางไลฟ์สด เฟซบุ๊ก กี่โมงครับ
สามทุ่มครึ่ง ทุกคืน
สามทุ่มครึ่ง
ทุกคืน
เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก เปียกปากน้ำนะครับสามทุ่มครึ่งถึง
คุย คุยสบายสบาย
คุยสัพเพเหระไปเรื่อย
ตามสไตล์เปี๊ยกปากน้ำคุยหลายเรื่อง คุยเรื่องพระสมเด็จบ้างคุยเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้าง
ครับ
คุยตลอด
ครับผม
อืม
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับในแม้ช่องพระนะครับเดี๋ยวจะเราจะไปคุยเรื่อง สถานบันเทิงโรงลมในอดีต ว่าวัยรุ่นในอดีตเขาไปคลายเครียดหรือไปปลดปล่อยอารมณ์กันที่ไหนได้ไหมพี่เปียก
คาเฟ่ดิ สมัยก่อนก็คาเฟ่ล่ะ
ไม่ใช่คาเฟ่ ซ่องเลย
อ๋ออ๋ออ๋อโดยมากสมัยก่อนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าอีกคลิปหนึ่ง เล่าเล่าอีกคลิปหนึ่ง
เอาวันนี้อีกเหรอเฮ้ย
เดี๋ยว เอออีกสักคลิปหนึ่ง
พอแล้วมั้ง
อีกคลิปหนึ่งแยกไปเผื่อคนเป็นพระเดี๋ยวดูไม่ได้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ